อาหารเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการที่จะกำหนดอนาคตของทั้งโลกแล้วก็ของทั้งคนแล้วก็ทุกสิ่งมีชีวิต จะทำอะไรภายใต้แนวคิดหรือ paradigm ของ Regenerative เนี่ยทำไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อง SYMBIOSIS หน้าที่ของทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันคือการที่จะต้องเข้าใจบทบาทที่มันเกื้อกูลกัน การที่จะลุกขึ้นมาทำเรื่องของ Regenerative เนี่ยก็จะง่ายมากขึ้น พี่หนุ่ยคิดว่าเราคุยเรื่อง Future of Food เนี่ยมาหลายปีละ ไม่ว่าจะขยับมาจากการที่ต้องทำอาหารในมิติของความยั่งยืน มาในเรื่องของ plant based มาในเรื่องของแบบ protein alternative หรืออะไรก็ตามที่คิดว่ามันคืออนาคตของอาหาร แต่พี่หนุ่ยคิดว่าปีนี้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่นี้ต่อไปด้วยซ้ำเนี่ยควรจะมาพูดถึงวิธีการบ้าง ว่าวิธีการในการที่จะทำให้อาหารเนี่ยมันมีส่วนในการที่จะสร้างอนาคตของโลกสำคัญมากกว่ามาพูดว่าอนาคตของอาหารอยู่ที่ไหน พี่หนุ่ยคิดว่าอาหารเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการที่จะกำหนดอนาคตของทั้งโลกแล้วก็ของทั้งคนแล้วก็ทุกสิ่งมีชีวิต พี่หนุ่ยก็เลยอยากจะมาขยายความ concept สำคัญเรื่องของ SYMBIOSIS นะคะปีที่แล้วพี่หนุ่ยมาเนี่ยพี่หนุ่ยพูดเรื่อง Regenerative แล้วก็บอกว่ามันเป็น evolution วิวัฒนาการต่อเนื่องนะคะไม่ได้เป็นอะไรใหม่นะจากคำว่าความยั่งยืน คือมันเป็นการพัฒนาต่อไปอะจาก step ในการทำทุกอย่างที่เป็นการยืดปัจจุบันไปจนถึงการที่เราจะฟื้นคืนสิ่งที่มันอาจจะสูญเสียไปแล้วเนี่ยกลับมาเพื่อให้มันเป็นอนาคตของคนรุ่นต่อไปเนี่ยผ่านคำว่า regenerative ทีนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยความจริงทุกเรื่องอะนะคะจะทำอะไรภายใต้แนวคิดหรือ paradigm ของ regenerative เนี่ยทำไม่ได้เลยถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อง SYMBIOSIS คุณไม่เข้าใจว่าหน้าที่ของทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันคือการที่จะต้องเข้าใจบทบาทที่มันเกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจบริบทของคำว่า SYMBIOSIS คือการเกื้อกูลกันมากเท่าไหร่เนี่ยการที่จะลุกขึ้นมาทำเรื่องของ Regenerative เนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Regenerative farming ก็จะได้เข้าใจว่ามันควรจะต้องจัดองค์ประกอบของกี่ชีวิตชีวิตแบบไหนที่มันควรจะต้องเกื้อกูลกันทำไม สิ่งที่มันเป็นมูลของสัตว์บางอย่างกลายเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นไม่ได้แปลว่าต้องเป็นสัตว์ด้วยนะคะแม้กระทั่งพืชหรืออะไรก็ตามคือถ้าเข้าใจเรื่องระบบที่มันเกื้อกูลกันเนี่ยคุณจะเคารพธรรมชาติมากขึ้นแล้วคุณจะรู้หน้าที่ของคนว่าควรจะต้องถอยห่างออกมาแล้วก็ให้ธรรมชาติเนี่ยทำงานเต็มระบบเต็มพลังของเขาเพื่อเกื้อกูลแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาเนี่ย ได้ขนาดไหนพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่า คนไม่สำคัญหรือคุณจะต้องถอยออกมาเลยนะคะคนก็ยังต้องมีหน้าที่ในการเอาเทคโนโลยีเอา AI เข้ามาเสริมให้เรื่องของ Regenerative ให้เรื่องของ SYMBIOSIS เนี่ยมันจับต้องได้เร็วขึ้นมากขึ้นและวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม สิ่งที่ต้องทำต่อเนี่ยคือการที่ต้องให้ความรู้เรื่องนี้เยอะๆอ่ะคือมันจะมาท่องจำแค่ว่า SYMBIOSIS แปลว่าการเกื้อกูลแล้วก็ไม่มีใครไปขยายผลต่อเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะสื่อหรือว่าหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องเอาองค์ความรู้เนี่ยลงไปเพิ่มความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรทุกคนว่า SYMBIOSIS มันแปลว่าอะไรดีไม่ดีไปพูดแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะตระหนักเลยว่าที่เขาทำอยู่เนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุคพ่อยุคแม่แต่วันนี้ลืมไปเอ้ยเราเคยมีปลาตัวเล็กๆที่ไปช่วยสร้างระบบในนาเราเคยมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกื้อกูลทำให้การเกษตรเนี่ยมันมีความสมบูรณ์พร้อมในเรื่องของพลังชีวิตมากขึ้นแต่พอไปเอา เคมีเข้ามาไปเอาตัวเร่งตัวอื่นเข้ามาเนี่ยบางทีมันทำลายทั้งระบบมันทำลายแม้กระทั่งระบบของการเกื้อกูลเพราะคิดว่ามนุษย์เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญที่สุดในระบบก็ต้องไปให้ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ